สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยเจ้มีวุ้นของข้าวเยอะอยู่เพื่อนเจ้ฮะขายศพแล้วไดฮะเอาสองอันสิขายสิขายให้ได้สองซองสองซองจากพันเอาพันกีบก็เอาสองศพศพเท่าไรก็หาแล้ววุ้นมะพร้าวจะเอาไปให้ผู้ทางกินจักบาทน้อยหนึ่งนะผมไปซ่าอันนี้ก็ผู้แลอยู่บ้านน้องแตะเออสองศพ
เอาท้องตกใหญ่นะสิบพัน
เลยมาซื้ออันวุ้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิไปแปลงทางอยู่ทางไปบ้านน้องสโนทางมันโหดแห้งพี่น้องตอนนี้เจ๊จะเห็ดกินนี่ยังผู้อยู่ในผู้จะอยู่ใส่อะไรผู้แวบๆอยู่ในผู้
เอาซื้อแป๊บหนึ่งถ้ากระไดอันเดียวอ่ะตรงทำยาก
มันมีจักทุ้งสองศพนี่ฮะอะไรพี่น้องได้โจ๊กเข้ากับสิออกเดินทางไปแปลงทางหมดแหละตอนนี้ก็อยู่เทือนเจ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันบองแปลงเถาะแปลงทางหมดเลยพี่น้องไปมาโจ๊กมาหอดเลยพี่น้องเลยอืม
ขึ้นขึ้นพี่น้องเฮา
ไปคนมาก <coughs> มากในที่รถเลยนะได้พี่น้องได้บุญของพระเอามาแจกเป็นซองศพบ่อเทินกำลังแจกซูเปอร์
เบอร์
เอออย่าได้ซูเปอร์เขาไปถือข้างไงได้ซูเปอร์ขนดินขนดิน
ยังคือหล่นเธอยังคือหล่นเธออยู่นี่เนี่ย
ฮะ
รถเธอคือไว้ล่มมานี่เนี่ย
มันคำบ่ได้ก็เอาสูตรนี้แหละ
มันทำอะไรมันเอียงบ่
แปลงทางพี่น้องเลยเออนั่นนั่นแล้วสไตล์นอนไว้เหรอได้อู้พี่น้องเอ้ยมาซ่าเนี่ยจักน้อยหนึ่งแต่ใครก็ผมมา ลำบากเนาะทางก็ได้ ยามฝนตกแล้วไปจนบ่ได้แถวนี้นะ คันนี้ใส่เหล็กซองอันเออเหล็กถอยไวๆนะ
ฮะ เอาแล้วแหละทางเขา
แปลงทางการไปมาลำบากไปหน่อย ไปมาลำบากในจักหน้อยกับ แปลงเนี้ยแล้วเขาเนี่ยมันสิว่าได้ได้แล้ว แบ่ไผ เขาเจ้าเลี้ยงแบ่บ่นั่นน่ะ
กำเลียวกับสองอย่างว่าได้กำบาทเดียวดีสองบาท
<laughs>
บ่ธรรมดาเลย
ของแท้ของแท้ของแท้ ถอยหลังเหล็กซองสิ
โอ้โทษโทษ ยา
เหยียบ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 ให้บังดูเออโอ้คือแข็งแท้ <laughs> รถไทยกัน ไทยของแท้เออ เบรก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 มีเบรกอยู่บ่เออไปพุ่นเนาะ พี่น้อง รถยามฝนตกรถใหญ่เขาเจ้ามานะมาเบ่งอยู่อู้อู้เดี๋ยวมันมันไปยาก โอ้ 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 ดึงดึงดึง เออ เหล็กเหล็กสองถอยหลังโอ้ย รถไถก็โหดขนาดเห็นว่ากันได เอาอีกบาทหนึ่งอ่ะ โอ้โห บัวขึ้น
กินเดียว
มันคือหมุนตีนเดียวเหรอไทยน่ะ ระบบหมุนตีนเดียวก็มี <laughs> เบรกก็บ่ได้มีรถไถนะก็ได้โอ้โหขนาดนี้น้องเอ้ย <laughs> อ๋อ อ้าวหมุนตีนเดียวอีกแหละ
แล้วว่าอยู่จักมันน่ะยังดีมีแต่เราอยากได้แต่หางมันใหม่หั่นน่ะ
คือว่าเราซื้อใหม่บ่แม่นว่าหางมัน
ซื้อใหม่ก็ที่เกียร์นั่นตัวใหม่วัตถุได้
เออ
ได้ก็ได้สุกเอาสุกเอา
นี่แหละพี่น้อง
ถอยมาไหม
ทางบ้านเฮา
<laughs>
ทางเขาน้องเต้พี่น้องเอ้ย
มันเป็นน้ำกำเลี้ยวมันกำเลี้ยวมันอันนั้นแหละเออกำเลี้ยวมันบดี
เอาไปหนาเลยอยู่
ไปนะเลยโลด
ไปหนาเลย
หนึ่งสองไป
ไปหนึ่งสองสาม
เอาไปน้องไปเลยเออ
ร่วมมือกัน
<laughs>
เออพ่อพ่อ เบรกเบรก
เพื่อสิอันนั้นวะ
วางยาวนำเป็นอะไรหรือวางตัดบ่ ทางตามมันจังบ่พลาด เขาว่าวางยาวแล้วก็วางตัด
ปลา รถใหญ่เขาฆ่าจนนั่นเล็กอันนี้ขาดออก
เออ
เดี๋ยวมาดูหน้ามาดูมียังมาไหนนี่
เล็กยังวันไหน
แน่จ้องอันนั้นเด้ขึ้น ล่อน่ะเด้ล่อ
ขอวางยาวเนาะ แต่ว่าไม่ใช่รถเฮาได้
เดี๋ยวบ่บ่ไม่ต้องทวง
ไปได้
ฮะ
มันพลาดแล้วอ่ะ
วางยาวเลยเขาทับได้ เออสองซ้อน เออ มันจะมันต่ำเด้อนี่ครับ
ได้อะไรเลิศนี่
ช่องแถมบ่ แถมอันนี้
อะไรของแถม โอ้ เรียบร้อยว่าแตกหนึ่งวะ
ที่แตกแล้วมาทับยาวบาน
ตั้งที่สองเราทั้งควงวะ
เออ
คือตอนนั้นทั้งควงเลยไปยังลุงเสื้อ
ใส่น้อยแท้เนาะ ฮะ
ท่านเดียวกับพ่อของเจ้า
เนาะ
เออทั้งควงหลดแล้ว
สองคน
การแปลงทาง โอ้ยคือโหแท้รถไถถอยหลัง
เฮ้ยไอ้ล่ะ
รถไถยังถอยหลังไว้เนี่ย
มาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นบอกไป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 ก่อน ยัง สิถอยพอดครัวพูดนี่นะ
เออ
โห
ถอยไปห้อยบอลเอาขึ้นกูนะ
ของแท้อะไรได้เนี่ย
เลขคอยกูไว้ตาย
<laughs> เล็กเล็กน้อย รถอันยุคเก่านั่นนี่แหละ
เลขคอยเลขทองนี่เนาะ
เออเลขสอง
แม่นจะไว้ไว้
<laughs> ระวังเด้อรถถ่ายรถจักรเข้ามาทางหลังนะ <laughs> โมเมนต์ไฟนะขู่ขู่อลีเจ้าแหละ
ได้กันเลย
เออ โอ้ย
แบบกุ้มแล้วก็ได้ผ่าน
พี่น้องให้เอาดินทรายไปใส่
มามาเอาขึ้นสองคน
พาขึ้นก่อนพาที่ขึ้นขึ้นเทิงตูดไป
อืม
รอบสองพี่น้องเอ้ยน้ำห่วยกับบ่มีดอกฝนบ่ได้ตก
หาทางเอาผูกตีโตนมาทางนี้
โอ้ยบ่ได้กินดอก แล้วพี่น้องบรรยากาศ มันเป็นคุมมันไปมาลำบาก
เอาบอกไปหอดแล้วก็ขาย เออคือเราคือเราเราผ้ากับผักเนาะ ต้นห้าร้อยเนี่ย เนี่ย เอาได้ต้นละร้อย
แล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศขนดินไปใส่หนทางมันแถวใกล้ๆมันก็บ่มีเป็นทางล้อมน้อยๆนะ เป็นหัวเขาเจ้า
ไปหน้าใครแน่ถอยหลัง เรือแตก
ลำบากจริง
เออ
สุดท้ายถอยหลังเลขสองเลย
กล้าเลยว่ะ หักหักแล้วมันถอยไว้อะแหละ
ไปพูดแล้วบัดนี้ฮะ
นะ
ไปกลับพูดเลยไปกลับไปทางแยกก่อน แต่มาเข้าไปเลยไปกลับพูดมา
เออไปกลับอยู่เทิงขึ้นไปผูกกับกลับ
เออเวลามาไปกลับทางชวนแล้วน่ะ
ใช้เส้นเลขสองอยู่ไส ไว้มันไว้อยู่สะ
เอามันเป็นสลับเลขเลย
เออ
เลขถอยเลขสองก็มาใส่เลขถอยแหละ
รับแล้วตั้งแบบนี้ได้
สลับเลขเลข เลขถอยมันคือคำข้างเลขหนึ่งเลยนะ
เตริดเตริดว่ะ
เลขสองอะไร
สองคนมาใส่เป็นเป็นคุมเป็นยังรถไปได้ลำบาก
แต่ก็ยัง
ขาดกระยามันดอกเดี๋ยวรถใจเขาเหยียบมันก็ขาดคือเก่า
ไม่ได้บาท
เฮ้ย
เปิดเอาต้นยาว
เออทางยาวรถ
บดเลยนะ
อืมนักนิดหน่อย
นี่มันบลาบลา
นักกันเออ
ได้กี่โบเบิกกันเดียวเลย
ใช่
อาไปมานี่ ถูกเด้อถูกเด้อ
เดิน
โอ้ยมันเบิดแล้วมันจีสุกยังไงมัน เบาแล้ว เออพ่อ ไกลโพแหละกลับมา
แล้วเราลงซะก่อน
เออ
ติดแล้ว
ถอยก่อนป่ะถอยอีกป่ะ
ถอยอยู่ถอยอยู่
อ่ะเอารถจับไปก่อน
หยุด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 ให้รถจักรไปก่อน ใส่พอได้เที่ยวได้ซะก่อนพี่น้อยพอและย่ำแรงจังหวะกันใหม่อีกแค่นึง พอพ้นมาแล้วรถใหญ่เขาจะมาฆ่าเลยนะ ดึงลงมาเลย เออ ตึม
สองสอบเรียนยาวเลยโลด วางเลยโลด
เออ
ว่าผมใหญ่ผู้ดีน่ะเออบ่แม่น สอบใหญ่ผู้ได้ผู้ดีแต่แซงน่ะสิพวกเต็มมารู้ได้สอบสอบใหญ่
ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่งสอบหน่อย
อ่อนแรงแบบว่า หมดแรงอ่อนล้านี่ละนะ
นี่ได้ยู่บ้านเรา
เอ้า คือได้ซื้อเนาะ โอ้เร็วขนาด
มันบอกกันแพ้เป็นบอก
มันต้องเหยียบครัวติ
เอาแบบเหยียบหัวมาซะ
สอดเด็ดจักบาทดังไปส่วนโซเชียลเบิ่งจักบาทดิตกครัวบ่
เอาแบบอยู่เหยียบหัวเลยบินไปเลยแล้ว
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยขนดินไปใส่
งั้นแพ้แล้วส่วนขึ้นส่วนขึ้นแล้วไปกวดลงกวดลงใกล้กวดเนาะ
เออ ง่าย มันหนัก
ง่ายกว่ากันไหน
มันหนักผู้ย่อและเฮาหนัก
อันนี้นั่นน่ะมัน
ผู้ย่อนี่นะ
เที่ยงพ่อมีได้ดินน่ะ
อืม
กระสอบงัดครับ
หนักขนาดพี่น้องย่อจนปวดแขนเบิดก็
ก็จะแม่นเบิดและดินทรายมันหมดมันหมดติดดินหมดครับ
ฝนตกแห่งแจบเลยเนาะ
อ๋อลุงพ่อ แล้วแหละทวนทวนทวนเสร็จแล้วเอาไปทมนะ
เอาเอาไปทุ่มหนามันไว้เนาะ
เออทวนจะหล่นรถแล้วเอาไปทมหนา
มันจังเรียบเนาะ
มันต้องเทียบ
เออถอกเอาไปไหน
แล้วลง
เนาะ
แน่ว่ะ
ถอกเอา ถอกเอาที่ว่ามันว่างมันเป็นคุ้มฮะเด้ หมดเทื่ออะไรพี่น้องเอ้ยหมด เรียบร้อยเลยผมทางกับเพราะว่าการไปมามันลำบากให้รถใหญ่เขาเจ้าค่ายามฝนตกมาก็ได้ ฮอดเลยเรียบร้อยพี่น้องขึ้นมาฮอดเฮือนแล้ว ฮ้อนขนาดเลยสุดๆ เหงื่อผดพี่น้องเอ้ย <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้สำหรับพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ นี่ก็ ห้ามน้ำกับไว้ฮ้อนแห้งพอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อผมมัก แห่งงานสามัคคีพี่น้องเอ้ย